เฮ้ยเห็นไอ้แก่คนนั้นไหม
ไม่ใช่ยายแก่ที่น้าบอกว่าเห็นเมื่อวานปะ
เออ
นัด วันนี้พี่เอิร์ธไปทัศนศึกษานะลูก
แล้วพี่เอิร์ธจะไปกี่วันอ่ะ
2-3 วันนะลูก
พ่อวันนี้ขอออกไปเล่นวันหนึ่ง
ได้ลูก เลยระวังระวังนะลูก
คิดถึงบิวจังเลย
วันนี้พ่อพาหมอผีมาด้วย ชื่อสมศักดิ์ใช่ไหม ใช่ ฉันเดินฉันก็รู้แล้วว่าบ้านเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ดี เธอต้องเปลี่ยนที่นอนมาไว้หน้าบ้าน ช่วงเนี้ย มีใคร มาแอบชี้แอบอะไรบ้างไหม
เฮ้ยไปเดี๋ยวของฉันดีกว่า
เน่ฉันกลับแล้วนะ โอเคกลับบ้านปลอดภัยนะอีหมอผี เอิร์ธ เมื่อวานมีหมอผีมาบอกว่า